แมวีดีใจบ่นะบ่อ้วนบแมวผีดีใจดีใจบ่แมวผีบ่หมักไย้นอหมักเลยหมักเลจนชันนี้หมักเล,กลีโอ้ดดนอนยดยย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  chim chưa chú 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 nó mấy chú nó mày Chú chú mày mày yeah, nó mày hết yeah, nó dù yeah, nó chim mày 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 nó, chú chú nó, chú mày mày bye mày mày thế mày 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 ให้น้องลินเนะไว้คงลินนะไว้ไว้ให้น้องลินนะให้น้องลินนะไอ้น้องลินเน้ลูกกระลิ่นอย่าดมลูกให้น้องอันให้น้องลินเน้

กูทับน้องซะตีนยันหัมันหลุดบ้านี่เจ๊อมปะเะมันหลุดเนาะไอ้ที่เห็น้องหลินเดวไปหนึงไม่รวยให้น้องจับเด๋วไปเด๋วไให้น้องจับแนนไอเดียวนึงข้อนี่จะกี่ตีกางหลิน ไว้น้องก็ะจิกหลิดน้่มเลยว่ะให้น้องแน่หนึ่งลูกให้ลินนาเดียไปไปให้น้องหลินนาเดียไปของหลินไว้ของหลินลูกกลายหนงเจ็มกระถุงไว้ไว้ปั้นกระหลินนะว่าของหลินซื้อก่ะได้ของหลินไปขี่ถีบันเอาไห้น้องหลินเอาไหาหนึ่งไหมไว้ไว้อย่าขี่ถีน้องนั่นน่ะเลี้ยงขี่ถีนั่นน่ะลูกเออดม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 ก่อนดมให้แม่เบิกก่อนอ่ะดมดมให้เท่าเบิงดมดมอะไร soạn thảo ấy quá ui đâu này ui ui át hu đừng đông hu đừng à đông mày đông mày thảo đúng không đông này là già nè ui đông này hàng mắt ui bị đông bị đông bị chín phòng đông phòng bờ à ui